เป้าหมายของผมก็คงอยากแข่งยังสนุกกับการแข่งอยู่ก็อยากแข่งต่อไปอยู่เรื่อยๆครับอยากชนะอยากได้แชมป์เพิ่มขึ้นอีกรายการมันก็เพิ่มขึ้นมาใหม่มากมายเลยครับบางรายการก็เพิ่งมีมาสปอนเซอร์มาจัดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหนทางมันยังน่าจะมีอีกเยอะครับก็คงพยายามจะคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการที่เล่น ส่วนตัวเราเล่นเกมเนี่ยเราน่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกเกมมาก่อนที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดทีนี้เราก็คงเห็นตัวเองแล้วแหละว่า เราดีแค่ไหนเราพอไปต่อได้ไหมแล้วก็ศึกษาจากดูแข่งจาก pro player ประจำเกมนั้นๆมีสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามเลยครับไม่ใช่เรื่องน่าอายการถามแบบเราไม่รู้เนี่ยเราก็ถามแค่นั้นเองเราก็ศึกษาเรียนรู้เอามาปรับใช้บวกกับว่าสิ่งสำคัญก็คือลงแข่งบ่อยๆอย่างที่ผมบอกว่ารายการแข่งทุกวันนี้ไม่ว่าจะของเกมไหนครับมันก็แทบจะรับสมัครฟรีหมดเลยก็ลงไปก่อนครับแล้วว่ากันที่ หน้างานแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เสริมสร้างกระดูกให้แบบแข็งแกร่งขึ้นเวลาแพ้มาเนี่ยก็มาดูว่าเอ๊ะเราแพ้เพราะอะไรเราเล่นดีกว่าเขาแต่ทำไมเราแพ้เราไม่นิ่งพอหรือเปล่าเราตัดสินใจไม่ดีหรือเปล่าหรือแบบบางทีเราแพ้มาแบบแพ้ขาดเลยแสดงว่าโอเคเรายังห่างอีกเยอะเราต้องไปทำอะไรมาเพิ่มอะไรเงี้ยก็พยายามประเมินตัวเองครับสิ่งสำคัญเพราะว่า e-sport เนี่ยอายุงานมันก็สั้นบวกกับเสี่ยง ที่จะยืนยาวได้เนี่ยมันเสี่ยงเพราะฉะนั้นประเมินตัวเองให้ดีแล้วก็หาช่องทางอะไรต่างๆแบบเพราะมันก็ไปได้หลายทางหรือว่าเราจะไปใส่ใจกับการเรียนของเราเต็มที่ต่ออะไรเงี้ยก็พยายามแยกแยะให้ได้ครับ
สมาคมเองเราก็มี solution ในหลาย ๆ ด้านอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแข่งในสถานศึกษา เพื่อจะบอกให้น้อง ๆ รู้ว่าการแข่งเกมมันไม่ใช่แค่เกมนะ มันมีตรรกะ มันมีคณิตศาสตร์ มันมีความคิด มันมีการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีการบริหารจัดการนะครับ จะได้รู้จริง ๆ ว่าอีสปอร์ตที่มันมีวิชาการครอบอยู่เนี่ย มันช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ
การที่เล่นไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วก็ตั้งใจเรียนไปด้วยคือผมเข้าใจนะว่ามันยากคือเราอาจจะมีความสุขอยู่กับการที่เราได้แชมป์มันก็อาจจะดูดีเอ้ยเพื่อนๆเฮฮาด้วยยินดีด้วยดูเท่ดูอะไรแต่ว่าอย่าลืมนะว่า มันก็คือโบนัสของชีวิตความสนุกสนานของชีวิตไปเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าเราก็ต้องควบคู่กับการ เรียนไปด้วยเอาให้มันไปด้วยกันได้ทั้งสองทางครับมันไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้นก็พยายามโฟกัสกับทั้งสองอย่างเลยทำอะไรก็ตั้งใจทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่แบบจัดสรรให้ดีพยายามแบบควบคู่กันไปแล้วเดี๋ยวพอเจอทางที่ใช่เนี่ยพอถึงอายุหรืออะไรมันได้จังหวะเวลาที่ดีโอกาสมันไหลเข้ามาเราก็ค่อยคว้ามันเอาไว้ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับว่าความสำเร็จของนักกีฬาไทยก็คือเรื่องการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวนะครับ ก็หลายๆ คนรายได้ก็หลักแสนนะครับต่อเดือนนะครับ อย่างมากที่สุดเนี่ยประมาณ 3-4 แสนบาท อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวกรุยทางให้น้องๆที่เป็นนักกีฬาในประเทศไทยเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะ ปั้นตัวเองไปประกอบอาชีพเป็นนักกีฬาต่อๆไป
คีนเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่ที่แบบเกินตัว เพราะว่ามีหลักความคิดของตัวเองชัดเจนมากนะครับว่าเขาควรจะไปทางไหน เรียนคือเรียนแข่งคือแข่งซ้อมคือซ้อม แล้วมีเวลาครอบครัวมีเวลาไปเที่ยว ก็แค่อยากฝากว่าพยายามฝึกซ้อม แล้วก็ รักษามาตรฐานตัวเองไว้เรื่อยๆครับ
ก็คงเป็นทางที่บ้านเนี่ยแหละครับอย่างหลักๆก็คือคอย ดูแลคอย เตือนเวลาเราหลุดหลงทางไปผิดทางบ้างอะไรบ้างก็คอยเตือนคอยบอกแล้วก็ตามเชียร์ในทุกๆรายการรวมไปถึงสังกัดต่างๆที่เคยอยู่ก็เป็นส่วนสำคัญถ้าแบบไม่มีผู้สนับสนุนเนี่ยบางทีไฟในการซ้อมแบบความอยากเล่นของเรามันก็อาจจะลดลงรวมไปถึงกองเชียร์ตามช่องทางต่างๆช่องทางส่วนตัว Facebook YouTube อะไรเงี้ยโหก็ มากมายมาตลอด ทุกๆรายการทำให้ผมก็ยังคง ลุยต่อมาเรื่อยๆครับก็ต้องขอบคุณจริงๆ